ขอบคุณคุณแม่อบตคนสวยนะจ๊ะ อันนี้เมียติ
บ่แม่นอบตคนละบ้าน
อันนี้โอ้
อันนี้อบตทุกสมัย
<laughs> โอ้ยจะมันเพิ่นแต่งตัวน่ารักเนาะ
อันนี้อบตทุกสมัย
เต็มเท่าไหร่ค่ะไอคนนี้ไม่ค่อยจะเต็มเท่าไหร่
แม่ชอบการแต่งตัวซะเหลือเกิน บื้ย เต้นได้ทุกเพลงนะครับ <laughs> สอยสอยพี่น้องฟังสอย นกแต่แต่บินความปลายตาล บางหนึ่งหันมีผู้มาไล่งานมาป๋าทรงนี่ค่อยหน่อยดิ
ของใหญ่บ่มัก
<laughs>
ของใหญ่เลยของใหญ่บ่มักเด้อ
โอ้ย โอ้ฮักสาวเฒ่าครับผมได้ครับผม เอ้ย อยู่ในวัดอยู่ในวัด ต่อไปนี้ต้องเว้าสุภาพเพิ่นว่าอยู่ในวัดในมาเพิ่นมาห้ามเว้าเรื่องหี โอ้ยบอกไปแล้ว ผู้สาวซ้ำหน่อยก็บ่มักดอกมักแน่แต่สาวเฒ่าหั่นละ <laughs> ขอเสียงผู้สาวเฒ่าหนะครับ